ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง June Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะสอนทำสีแสงของเจ็กแพคกันนะคะทุกคน อันนี้พี่ขออนุญาตพี่แตงกวาแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้องให้เครดิตเขาหน่อย โอเค งั้นเราไปเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ ไปดูกันเลย วู้ฮู้ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเอาเบาะนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็นั่งนะคะทุกคน แล้วก็กดเข้าไป item edit กดเข้าไปตรงเบาะนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนสีค่ะ พี่ชอบสีแดง พี่จะเอาสีแดงนะคะ สีดำนี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นแสงค่ะ โอเค แค่นี้ละค่ะ มาดูกันเลยว่าจะทำได้ไหม หนึ่ง สอง สาม ว้าว นั่นแหละค่ะทุกคน มันทำได้จริงๆนะคะ ใครอยากจะให้พี่ทำแนวโน้ตเด็กใหม่ ก็คอมเมนต์ออกมาด้วยนะคะทุกคน อันนี้พี่สอนแล้วนะ นี่ สอนเจ็กแพคนะ ต้องให้เครดิตของพี่แตงกวาเลยนะ พี่แตงกวานี่ จะดีจะดีให้ โอ้ย เสียงนี้มาอีกแล้วอ่ะ โอเคทุกคน งั้นบ๊ายบายนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพราะว่าเราจะลงพรุ่งนี้อีกตามเคยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ